สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการใช้งานของสกิล Chain Combo นะฮะ อันดับแรกครับก่อนที่เราจะใช้ Chain Combo ได้นั้นเราก็ต้องมี Triple Attack ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็สกิลครับของ Chain Combo เนี่ยมาไว้ที่ช่องคีย์ที่เราต้องการครับ ในที่นี้ครับผมก็จะไว้ในช่องหมายเลข2นะครับ จากนั้นเราก็มาในแท็บของ etc นะฮะ จากนั้นก็มาติ๊กถูกในช่องนี้ครับ ในช่องนี้ก็เลือกเป็นคีย์หมายเลข2ครับ ตามที่เราได้วางสกิลไว้ครับ จากนั้นก็ทำการทดสอบกับ monster ครับ เห็นไหมครับ เมื่อใดก็ตามครับ ถ้าเกิด Triple Attack ทำงานครับ Chain Combo มันก็จะกดให้ครับ ทำการคอมโบทันทีครับ สำหรับการใช้งานก็มีเพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆครับ ลองเอาไปเซตตามที่ได้สอนไว้ครับ รับรองว่าสามารถใช้ได้อย่าง 100% อย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ